ค่ะ ที่นี่อเมริกาก็ตีหนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่ายังทำงานไม่เสร็จอะค่ะ ก็ยังไม่ได้นอนนะคะ ยังคุยออนไลน์กับตัวแทนอยู่นะคะ เราก็ต้องเลือกนะคะว่าเราอะจะเลือกทางเดินไหน เพราะข้าเจ้าลองแล้วนะคะ ลองที่จะแบบเออใช้ชีวิตชิลๆที่บ้านโป่งราชบุรี อยากจะอยู่แบบเหมือนคนเกษียณเหมือนคนแก่ที่อยู่ไปวันๆทำงานก็ก็แก๊กแก๊ก หาพอประทังชีพไปวันๆขายประกันไปวันๆแบบนั้นข้าเจ้าก็ทดลองแล้วเมื่อปีสองห้าหกหกนี้นะคะ ทดลองก็ทำไม่ได้ข้าเจ้ายังเสียสละเอ่อเงินทองรายได้จากประกันข้าเจ้ายังทำไม่ได้เหมือนพระพุทธเจ้านะคะข้าเจ้าก็ยังแบบว่ายังอยากจะมีรายได้จากอาชีพตัวแทนประกันชีวิตเยอะๆอยู่นะคะะก็ไม่สามารถที่จะตัดอาชีพทิ้งได้ก็สรุปก็คือเอ่อขายประกันต่อไปนะคะ แล้วก็ทีนี้บางทีมีความเครียดนะคะ เครียดจากงานนะคะ ก็อยากจะทำงานที่แบบเออมันไม่ต้องใช้ความคิดอะไรเยอะ ไม่ต้องใช้ทักษะความรู้เยอะ ไม่ต้องพัฒนาตัวเองเยอะเหมือนตัวแทนประกันชีวิตเนี่ยมันเหนื่อยเนาะ มันต้องพัฒนาสมองเยอะไง ใช้ความคิดแล้วก็ใช้ไหวพริบใช้หลายอย่างเวลาอยู่กับคนนะคะ จะต้องใช้ไหวพริบอ่านใจคนอ่านความคิดคน ต้องดูว่าอารมณ์ของคนเป็นยังไง ทำยังไงให้เข้ากับอารมณ์ของคนที่เราคุยด้วยอย่างเงี้ย มันต้องใช้สมองใช้ความคิดอยู่ตลอดเวลานะคะ เวลาอยู่กับคนนะคะ ต้องดูอารมณ์คนด้วย ดังนั้นนะคะ ก็เอออยากจะทำงานที่แบบไม่ต้องใช้ความคิดเยอะ แล้วก็ลองมาทำงานร้านอาหาร เป็นพนักงานเสิร์ฟ พนักงานล้างถ้วยล้างชาม ล้างห้องน้ำอะไรอยู่ร้านอาหารไทยที่อเมริกานะคะ เออพอมาทดลองทำก็ไม่ได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าชั่วโมงทำงานประมาณ สิบสอง ชั่วโมงค่อนข้างจะยาวนาน แล้วทีนี้เนี่ยมันจะทำให้ทักษะความรู้การพัฒนาตัวเองของข้าเจ้ามันจะลดลงเนื่องจากว่าข้าเจ้าอาจจะไม่ต้องฟังความรู้เยอะ ไม่ต้องรู้อะไร around the world เยอะเหมือนตัวแทนประกันชีวิต เพราะตัวแทนประกันชีวิตต้องพัฒนาความรู้รอบร่ารอบด้าน ต้องฟังความรู้ใหม่ๆตลอดเวลา แล้วต้องพัฒนาทักษะความสามารถอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ต้องมีทักษะความสัมพันธ์ ทักษะการสร้าง connection นะคะข้าเจ้ามาลองทำแล้วข้าเจ้าเนี่ยไม่ได้ทำอาชีพ ที่แบบกินเงินเดือนเป็น routine เนี้ยมา สิบเก้า ปีแล้วนะคะ พอมาทำงานที่มันเป็นงานประจำที่ใช้เวลายาวนานแล้วไม่ได้มีอิสรภาพเนี่ย ข้าเจ้าก็ทำ ไม่ไม่ได้ไม่ได้ดีเท่าไหร่ก็คือ แล้วก็ตัวเองเป็นคนที่ชอบเรียนรู้ชอบพัฒนาตัวเองอะค่ะ เหมือน hyper อะค่ะ แล้วพอมา อยู่งานจุดนี้ ที่อาจจะไม่ต้องพัฒนาตัวเองเยอะมากเท่าไหร่ หรืออาจจะเราอาจจะไม่ได้ เหมาะกับการทำอาหารทำกับข้าวหรือทำครัวเนาะ มันก็จะทำให้ skill ของเราไปกับงาน ทางร้านอาหารไม่ได้เท่าไหร่ ไม่ได้ดีเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้พัฒนาเป็น expert ทางด้านการทำกับข้าว การทำอาหารนะคะ ก็สรุปได้นะคะว่าเออก็ขายประกันต่อไปนะคะ ดังนั้นนะคะเวลาเพื่อนๆนะคะมีปัญหาการตัดสินใจเรื่องงานว่าเอ๊ะตัวเองเหมาะหรือไม่เหมาะกับอะไร เพื่อนๆลองออกเดินทางแล้วก็ออกไปทดลองทำ เยอะๆนะคะทำงานหลายๆอย่าง เพื่อนๆก็จะ เข้าใจว่าตัวเองเหมาะกับอะไรอย่างข้าเจ้าเนี่ยเออลองเกษียณแล้วลองใช้ชีวิตชิลๆที่บ้านโป่งราชบุรีแล้วก็ทำไม่ได้อ่ะแล้วก็ลองมาทำงานที่แบบเออไม่ต้องใช้พัฒนาตัวเองเยอะ อ่ะเหมือนงานในก็คือมาทำงานห้องอาหารเป็นเด็กเสิร์ฟเป็นพนักงานครัวที่อเมริกาค่ะอ๋อก็ไม่ได้มันก็จะทำให้เราได้ ความสรุปกับใจตัวเองนะคะก็จะไม่มีความขัดแย้งในตัวเองเลยนะคะก็สรุปก็คือขายประกันไปจนกว่าจะตายจากโลกนี้ไปเพราะว่ามันไม่มีงานไหนที่ตอบโจทย์ Online lifestyle ของข้าเจ้าได้เหมือนประกันนะคะ